สวัสดีครับ ผมนายคณิติมาโคอยู่ชั้นปวส2/3แผนกไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์ พ่อสำเนียง ชั้นปวส 2/3แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ
ครับผมนายองค์กรลุมุนีชั้นปวส 2/3แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอชุดฝึก robot นะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจาก รุ่นน้องไม่มีชุดฝึกเกี่ยวกับ robot เราจึงได้ทำการสร้างชุดฝึก robot มาให้รุ่นน้องได้ศึกษาครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้รุ่นน้องได้ ศึกษาชุดฝึก เกี่ยวกับการทำงานของ robot และพัฒนาต่อไปครับ ประโยชน์นะครับ เพื่อให้อาจารย์ได้มีชุดฝึกสอนเกี่ยวกับ robot และรุ่นน้องจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานของ robot และการลงโปรแกรมการเขียนโค้ด ของ Arduino ครับ ส่วนประกอบนะครับ ก็มีแบตเตอรี่ LiPo 2 1แบตเตอรี่ LiPo นะครับ 2 บอร์ดได3 step down 4 สวิตช์ฉุกเฉินนะครับ 5 บอร์ด Arduino 6 PlayStation adapter การทำงานนะครับ เดินหน้าถอยหลังตามที่เราเขียนโค้ดไว้นะครับ L1 นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ R1 นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ